เป็นแล้วค่ะอุ้ยว้าว โอเคตกใจนะเริ่มต้นนะผมก็สวัสดีทุกคนนะครับผมกาโฮผม Newzkung Game Muse Dash นะครับผมไม่รู้อ่านชื่อถูกไหมนะผมอาจจะ Muse <laughs> สักอย่างหนึ่งเกมใน Steam ที่มีคนขอให้เล่นเหมือนกันนะผมหลายคนแล้วก็พอดีช่วงต้นตุลาคมน้องอาร์คส่งมาให้ใน Steam เองนะผมก็เลยรับมาดู แล้วก็โชคดีมี streaming mode นะผมที่ตอนนี้กดทางข้างบนเห็นไหมเป็นโหมดที่สามารถจะเล่นโดยที่ไม่เสี่ยงเพลงลิขสิทธิ์นั่นเองนะผมก็ตั้งค่าโหมดนี้ไว้แล้วอ่ะก็นี่เป็นครั้งแรกนะผมตั้งชื่อตัวละครครั้งแรกมาและคนคง ได้ใช่ไหมเรียบร้อยนะโอเค แล้วจากเกมคล้ายๆพวกเกมมือถือนะจะมีพวกเนี้ยอัปเดตแจ้งเตือนต่างๆนานามากมายด้วยนะผมแล้วก็ผมยังไม่ได้ลองเล่น tutorial เลยเดี๋ยวผมจะลองเล่นดูก่อนแล้วกันนะผมว่าเกมเป็นกันแน่นะครับผมมา
Welcome, my friend.
ยินดีรับนะเพื่อนจ๋า
Everyone has rhythm,
ทุกคนมีจังหวะของเขา
even those who don't think they do.
ต่อให้เขาไม่รู้ก็ตาม
We hope you enjoy finding your
ขอให้สุขกับจังหวะตัวเองนะในเกม Muse Dash นี้ <laughs> โอเคจะมีจุดให้กดใช่ไหม Hit Point นะผม อ๋อฮะคือโดดหรือไม่ก็แตะเนี่ยเดี๋ยวนะกด J โอเคอ๋อเตะเหรอ อ๋อ J คือโอเค ตัวล่างคือ J นะผมที่อยู่ข้างล่างโอ้เดี๋ยว <laughs> เอ้าเดี๋ยวมันF โอเค F กับ J ใช่ไหมอ๋อ F คือข้างบนโอเค มันต้องรอให้มันเข้าเป๊ะๆก่อนเนาะให้มันเข้าตำแหน่งวงเป๊ะๆค่อยต่อยค่อยเตะเนี่ยนี่นม <laughs> ง่ายคือเป็นเกมจังหวะเพลงแนวต่อสู้นั่นเองนะผมใช่ไหมถ้าเป็นคู่เป็นสีลุงโอเคเชื่อมกันกด2ปุ่มพร้อมกันแน่นอนเข้าใจ ฟาดด้วยกีตาร์ฟาดไปฟาดไป โอเคมีบาเรียอ๋อหลบจังหวะด้วยนะผม โอเคสไตล์คล้าย Justice and Beat ด้วยนะผมเกมแบบนั่นแหละเกมจุก <laughs> เอาตัวรอดหัวร้อนนั่นเองนะผมน่าใช่รับตาครับผม ถ้าเกิดมีหลายอย่างก่อนนี้จะเริ่มแบบโอเคกดนี้ค้างเลยโอ้กีตาร์ค้าง โอเค F ค้างก็คือเล่นข้างบนโอเค น่าจะหัวร้อนแน่ๆผมว่าหนม แนวเพลงผมก็ไม่ถนัดตั้งแต่โอเคเดี๋ยวกดค้างลืม เมื่อ <laughs> กี้ไม่ทันโอเคขอโทษที อึ๊บอ๋อมีนี่แหละอึ๊บค้างแล้วก็ค่อยกดลงโอ้โห คือปุ่มมันมีน้อยแค่2ปุ่มก็จริงนะแต่มันดูยากมากเลยนะผม <laughs> ไม่ง่ายอ่ะแล้วเริ่มลายตาแล้วบางทีเราโอเคอะไรเอาอะไรก็ได้โอเคโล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 โอเคโอเคโอเค สองปุ่มที่ตั้งสรรค์มานะผมคือมีระบบ โคตรเยอะ <laughs> ไกลแค่สองปุ่มประมาณนี้โอเค เจอบอสอ๋อโอเค อ๋อฮะ โอเคต้องกด มันจะเล็งทิศทางให้เราต้อง <laughs> ให้เราต้องแบบว่าดูโอ๊ยดีๆได้เองนะครับผม ถ้าเกิดไม่ตีก็โดน damage ได้นะผมโอเคแล้วก็จะมีตอนพุ่งมาต้องรีบกด J จัดการตอนที่มันพุ่งแบบ โอ้โหทั่วไปด้วยเองนะผม ไม่ง่ายไม่ง่าย โอเค อ๋อมีอย่างนี้ด้วยตอนขึ้นตกใจก็คือกดรัวๆเองนะผม รับทราบครับผม เข้าใจพื้นฐานแล้วนะผมไม่เร็ว น่าจะโอเคแล้วมั้ง <laughs> ไหวจะไหมเนี่ยรู้สึกผมกดพลาดไปเยอะมากนะโอเคก็เดี๋ยวมาลองดูของจริงนะกันนะผมมันจะมีแบบฟาร์มของเลเวลได้แต้มในตนามากมายนะผม เลือกเพลงได้เลยก็ว่าไปเนาะ มีเพลงขึ้นมาให้เลือกแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆได้ ขอเช็คก่อนนะมีกี่เพลงนะผมด้วยแล้วกัน โอเค คล้ายๆนั่นเลยไอเกมที่ผมเคยเล่นเกมเปียโนอะ <laughs> เกมชื่ออะไรนะ นั่นแหละ โอเคแล้วก็มีอ๋อมีหลายโอเคตามเวลนั่นเองนะผมต้องฟาร์มไปเรื่อยๆจะได้เพลงปลดล็อกอีกมากมายนั่นเองนะผม แล้วก็มีเซต พิเศษนะผม DLC เหรออ๋อนี่เป็น DLC นะโอเค เพลง DLC มีสุ่มเพลงได้ โอเคแล้วแต่เพลงมาตรฐานก่อนแล้วกันนะครับผมค่อยๆอัพไปทีละขั้นผมว่าจะรอดไปได้แล้วกันนะโอเคมีเรื่องความยากด้วยนะโอเค easy hard ลอง easy ก่อนแล้วกันนะครับผมมา ลองดู F กับ J ใช่ไหม เป็นการลองเล่นเองแบบ ชิวๆ part แรกนะผมก่อนแล้วกันแล้วค่อยดูว่าจะหาโอกาสเล่นต่อหรือเปล่าเดี๋ยวได้ผมลืมปุ่ม <laughs> เล่นต่อในอนาคตหรือเปล่านั่นเองนะผมแล้วก็อาจจะ ไลฟ์หรือไม่ก็อาจจะมาคลิปต่อก็หรือไม่ก็อาจจะไม่เล่นต่อก็แล้วแต่ทีมกันนะผมโอ๊ย มันกะไม่ง่ายนะผมว่าต้องชินก่อนนะโอเคต้องเข้าเป๊ะแล้วบางทีผมอยากดูทางขวาไงไม่ได้คือส่องขวาล่วงหน้ามันจะลายตานะผม <laughs> แล้วบางทีต้องดูเดอะซ้ายจะช่วยได้นะโอเค ดูล่วงหน้าแล้วงง โอเคแต่เกมภาพสวยดีนะผมเข้าใจว่าคนทำไมถึงชอบถ้าเกิดมึงชอบแนวเกมมาแล้ว <laughs> combo ไม่ค่อยได้เลยโอเคยังกะไม่ค่อยถูกนะผม โอเคเฮ้ยเดี๋ยวโอเคโดดโอเคตัวนี้คือหลบนะผมหลบอย่าไปโดนมันอย่าเอ้า มันไม่ค่อย ผมไม่ใช่ไม่แม่นจังหวะเป๊ะๆขนาดนั้นไง อึ๊บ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 โอเคมีหัวใจด้วยโอเคโอเคอ๋อตัวนี้ตัวบอสโอเคฮึบฮึบฮึบเอาไม่โดนอะไรวะ ช้าไปเร็วไปผมไม่ชอบพวกเกมแบบนี้เลย <laughs> พวกนี้แหละ นิดเดียวก็ไม่เห็นจะโอเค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  ลมเสียบางทีแบบ นะ นึกว่าจะได้โอ้ยเนี่ยนึกว่าจะได้มันไม่ได้วะ เศร้า เฮ้ยเฮ้ยโอเคจะมีพวก perfect grade ด้วยน้องคือต้องแม่นถึงจะ perfect ไม่งั้นมันก็จะได้แค่อุ้ยอุ้ยอะไรลายตากันเลยลายตากันเลยอีกตายแล้วโอเคกดค้าง โอ้ my god กดไม่ค่อยโดนเลย อะไรโอเคโอเค ทุกอย่างที่เข้ามาข้างหน้าคือต้องกดหมดนะผมไม่ใช่ว่าหลบหรือเก็บหรืออะไรพวกนี้นะผมเว้นแต่ไออันที่เป็นนั่นน่ะอันที่เป็น เลื่อยเนาะที่เป็นพื้นที่แค่หลบอันอื่นเก็บหมดนะโอเคตื้อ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 โอ้โหลายตาชิบหายเลย หัวใจโอเคได้เลือดอ๋อเลือดเพิ่มได้หัวใจปึ๊บ ลงขึ้นลงขึ้นลงเกียร์รัวๆเลยขึ้นลงขึ้นลงขึ้นลง up and down up and down โอเค ฮึบใจเย็นนะครับ เอาจริงเพลงไม่ได้ฟังเลย แต่เพลงน่าจะเพราะนะโอเค อึ๊บ โอเคโอเคใช้ได้แหละเพลงใช้ได้ ฮึบอึ๊บอึ๊บนะแจ่มครับ โอเคแต่ปวดตา โอ้
おいおい、もっと難しくしてもいいんだぜ。
แรงทุกซีนะโอเคเคลียร์ด่านครั้งแรกแล้วก็ โอเคติ๊กถูก2ข้อนะผมก็คือน่าจะถือว่าโอเค knockback ได้แต้มเลยก็ถือว่าผมพอใจตัวเองนะผมไม่ได้ดีหรอกนะ <laughs> แต่ทำได้คร่าวๆก็โอเคแล้วนะผม แล้วก็เดี๋ยวลองความยากระดับ hard สิน่าจะยากกว่าเดิมเนาะแล้วก็อาจจะมี อะไรลูกเล่นที่หนักกว่าเดิมนะผม หนูไม่รู้จะมีปุ่มอื่นป่ะนะนอกจาก J F กับ J นะผมสองปุ่มที่ทำให้ดูง่าย อาจจะแบบ DLC ได้ปะ <laughs> ไม่ก็ตอนที่แบบหลังๆอาจจะมีแบบปุ่ม3ปุ่ม4เพิ่มมา โอเคแต่ความยากเทียบกันแล้วคือโอเคมันเน้นปริมาณนะผมโอ้เดี๋ยว บางทีมันก็น่าจะโดนแล้วมั้ง จังหวะไม่ซิงกันนะโอเค เนี่ยมัน โอ้ลงน้ำมันนิด เร็วไปเลยโอ้โหมีขึ้นมีลงด้วย ต้องไม่เร็วไปผมเร็วไปบ่อยมากเลยโอเค ต้องไม่เร็วไป เรียนรู้จากหลายๆเกมที่ผ่านๆมา ไม่ช่วยอะไรนะผม ฮึบโอเคฟาดคู โอ้ my god โอเคเดี๋ยว โอเคโอเค แต่ลายตาจริง ตื้อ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 โอเคแต่เหมือนกดพลาดไปเลยนะโอเคที่ผมจำได้อ้าวเฮ้ยเมื่อกี้โอ้เดี๋ยวหูเมื่อกี้อะไรวะ ตึบตึบตึบเมื่อกี้เหมือนมีโอ้ย หัวใจกระมวลด้วยต้องตีไปไอ้คอมเมื่อกี้เนี่ยด้วย อ๋อโอเค แต่ลายตาจริง <laughs> ผมเล่นเกมนี้ไม่ได้ด้วยเพราะลายตาผมว่านะผมไม่น่าไหววะหนุกก็หนุกเลยนะ แต่ความปวดตามาแล้ว โอ้ โอ้ my god อย่าโอเคฮึบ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 ไวไวเหลือเกินไว นี่ first play ด้วยนะผมว่างั้นอาจจะ <laughs> ยิ่งหนักกว่าเดิมผมโอ้ตาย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  อ๋อโดนหนักๆก็จะตายแล้วโอเค
やるじゃん。
ก็คือถ้าไม่ชัวร์จริงหลบก็ได้นะใช่ไหมหลบเพื่อไม่โดนก็น่าจะได้ ช่างแม่ง มาดูผมทรมานกันหน่อย สายตาปัญหาคือ ส่วนใหญ่กดทางซ้ายหมดเลยมันไม่ได้ balance ซ้ายขวานะคือปัญหานะผมที่ผมมีปัญหาคือ เวลามองจอถ้าซ้ายขวามันยังไม่เท่ากันมันจะ ตาเขไปขั้นหนึ่งไง มองทั้งจอมันแบบ ก็กดไม่ได้ <laughs> มันจะจังหวะไม่ทันด้วยโอ้ my god ไม่ง่ายเลยครับ อึ๊บ โอเค อ๋อเล่น easy ก่อนแล้วกันนะผมเป็นหลัก แต่ใน hard ไปถึง 3-4 แต้มขึ้นไปจะ ลำบากนะผม มันมีเลือดไหมมีเลือดเราด้วยต้องปั๊มเวลก่อนเนี่ยให้ตัวละครเราเลือดเพิ่มผมว่า คือไม่ได้อาจจะไม่ได้เรื่องอะไร <laughs> แบบ มันเผื่อให้ผมพลาดได้ยังไงตอนนี้เข้าใจแล้วว่าถ้าเกิดคนเล่นเก่งน่าจะได้เรื่อยๆเลยผมแบบไม่ต้องกลัวเลือดหมดเพราะว่ามันไม่โดนกันเลย <laughs> แต่ผมไม่น่าไหวนะผมฝึก easy อันแรกๆก่อนแล้วกันนะผม ฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบฮึบโอเค perfect รัวๆฮึบฮึบ จังหวะต้องมาผีด้วย <laughs> มีล่องหนด้วยเมื่อกี้ฮึบมา ฮึบ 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 ฮึบคิวไม่เห็นนะผี โอ้ไม่โดน มัน ผมเสียตอนนี้มันน่าจะโดนแต่ไม่โดนนี่แหละ ตึ๊บเอา อะไรวะ ตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บโอเคตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บเหมือนต้องจังหวะตามเพลงของผมมาหนมจับได้ก็ได้ <laughs> ตึ๊บ โอ้เดี๋ยวเชีย เช่ เก็บมานะครับโอเคอีกแล้วอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วมันจะเอา <laughs> อึบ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 มาก็มาดิครับโอเค ตึ๊บ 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 ตึ๊บตึ๊บผมพูดไม่ได้จริงนะถ้าเกิดว่าเอาจังหวะแม่นๆนะพูดมันจะเสียจังหวะไงด้วยต้องมาตึ๊บอย่างเงี้ยช่วยได้นะผม ไม่รู้คนอื่นช่วยได้ไม่ใช่แต่ผมช่วยได้นะโอเคตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บโอเคตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ มาเลยทีเดียวเดี๋ยวนะผมกดลืมกดค้างกดรัวๆใช่ <laughs> ทุเรศมากรอดครับผมนี่คือท่าคนเกี่ยวกระดาษตอนท้าย โอเคมีความพัฒนากว่าเดิมนะผมได้ A แล้วนะผม หัวใจอ๋อเพลงปลดได้นะโอเค จะไม่ใช่นะผมยังไม่เด่นถึงขั้นที่ผมชอบ อ๋อข้างบนนี่จะมีเวลเนาะโอเคถ้าเกิดเล่นเป็นจุดหนึ่งจะได้เวลขึ้นก็จะปลดล็อกเพลงกว่านี้สินะ โอเคอันนี้มีแต่2กับ4แล้ววะเพราะว่าพื้นฐานคือความยากระดับ2ดาวเลยนะผมตอนนี้ ยากกว่าเดิมแน่เลยโอ้ แบ็คอัพเปลี่ยนไปด้วยว้าว หูน่าสนใจ ประสาทกะโหลก <laughs> เซ็กซี่มันผีจริงๆด้วยเหรอเนี่ย โอ้ my god ตัวใหญ่เบ้อเลย ใหญ่จัง ผีสวัสดีจ้า มา combo มา เข้ามาเข้ามาเข้ามากดค้างไว้ ฮึบฮึบฮึบ ผีลงโอ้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  ฮึบฮึบฮึบโอ้โอ้โอ้ โอ้มาเลยเอามันเร็วไปได้ยังไงวะเนี่ย กดไม่โดนเมื่อกี้อ๋อช่างมัน ใจเย็น โอเคหัวใจเพิ่มดีครับดีครับ สองครั้งป้องกันฟาด อันนี้จังหวะไม่ค่อยได้เพราะว่าจังหวะมันไม่ได้ไม่ตามขนาดนั้นโอเคบอสมาแล้ว บอสโอ้บอสสวยโอเคฮึบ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 กดขึ้นก็ไม่โดดไม่โดดแน่วะเร็วไปเชีย ฮึบผีอย่าล่องหนอย่างนั้นฮึบต้องไม่เร็วไปต้องพอดีโอ้กดไม่ทันเอากดไม่ติดค้าง โอเคจะมาฟ้าโอเคหัวใจเห็นนะ ฮึบ มา มา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เดี๋ยวเร็วไปโอเคลายตาแล้วโอ้โหลายตาแล้ว ลายตาแล้วช่วยด้วยผีอ่ะ ปึ๊บ มองซ้ายเดี๋ยวมองซ้ายโอเคมองซ้ายปึ๊บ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  ไม่รู้อ่ะผมเล่นไม่น่าได้มันรู้สึกเป็นลายตาจริงนะ แต่ไกลด่านยิ่ง โอเคจะดูโลกหน้าอยากดูโลกได้ดูทุกตั้งจอแต่ดูไม่ได้9 damage ไปไง โอ้ต้องหลับตาชั่วคราวแล้วค่อยเล่นต่อ
おいおい、もっと難しくしてもいいんだぜ。
สี่อีกแล้วนะผม โอเค ก็เคลียร์ได้แต้มเพิ่มบางอย่างไม่รู้คือได้แน่นม <laughs> ก็หนุกดีแหละ
レバー
โอเคได้แหละ paper plane ก็มีกระดาษนะผม ทางขวาปลดล็อก อ๋อ skin character เหรอ แล้วก็เพลงใหม่มานะโอเค ซึ่งเมื่อกี้อยู่ไหนอะเพลงใหม่ที่ว่า <laughs> ในฟ้ามันไปโผล่ที่ไหนว่าไม่แน่ใจเห็นตรงนี้มันเรียงตามเวลไม่ใช่เหรอเนี่ย โอเคช่างเถอะก็ skin ตัวละครเหรอ แปลว่าไปตัวละครอ๋อนี่ไงเปลี่ยนอู้ อ๋อนี่ก็คือเป็นคนนี้คือลินนะโอเค แบบเป็น skin bad girl ก็คือเลือดลดกว่าเดิม <laughs> ลดเลือดกว่าเดิมโอเค อ๋อแต่เปลี่ยนเกรดให้เป็น perfect โอ้ แบบ buff แต้มเฉยๆบางครั้งนะโอ้ยอุ้ยโอ้ชุดสวยเนี่ย <laughs> ชุดนอนจะหลุดแล้วเนี่ยโอเค sleepwalker เดินละเมอได้ หมอน8อันอันนี้คือ collect character chip เหรอจากไหนเนี่ยโอ้โหวันนี้ <laughs> ชุดเซ็กซี่โอเค ว้าวโอ้แต่ชุดเน้นสวิตนี่หว่าโอเค อันนี้เลือกได้เหรอ
驚いた。
จริงอ่ะ <laughs> นะโอเคอันนี้ได้เพราะอะไรเนี่ยไม่แน่ใจโอ้อะไร part time warrior โอเคมีแบบเป็นนั่งเครื่องบินบูโรนะโอเคเจ้าไปเมื่อกี้ชุดนี้ทำอะไรได้นะ อ๋อ ตอนจบด่านจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมแต่ลดเลือดตัวเองนะผม ไม่รู้ดีไม่ดี โอเค มีซอมบี้ ที่ซอมบี้จีนได้ไหมนะโอเค ผีจีน โจ๊กเกอร์ โอ้โห เสื้อผ้าเนี่ยแบบเด้งเหลือเกิน มีชุด ไอ้นักเรียนญี่ปุ่นนะโอเค ชุดนักไวโอลิน ชุด maid ก็มีอ๋อโอเค ชุดสาวเวทมนต์ ชุดปีศาจ ชุดสาวชุดดำ ชุดในอันนี้ยูเมะเหรอโอเค คนละคนแล้วปะ เอ้ยเดี๋ยวนั้นนี่มาริจ้าโอเคอ๋อไม่มีนี่เปลี่ยนตัวละครแล้วโอเคตั้งแต่ตรงเนี่ย เป็นคนนี้แล้วโอเค ก็จะมีเซตหนึ่งเลือดต่างกันมีผลต่างกันนะโอเคเนโกะฮะอ๋อจะเป็นพวก DLC ใช่ไหมไม่ก็พวกเก็บแต้มอื่นเองนะครับผม มีแมว มีโอเซอร์แองเจล่าได้เป็นตัวช่วยเดี๋ยวทำ damage ลด damage buff เรานะผมธนาทอส ลาบอทลิทเทิลเนิร์สลิทเทิลวิชดากอนเกิลลิลิท ด็อกเตอร์เพจโอเคอันนี้ไม่รู้เป็นต้องหาจากไหนไม่รู้นะผม เนี่ยมีเป็นด่านๆผมว่าเนาะด้วยแล้วก็เนี่ยมีกระดาษเมื่อกี้ report card เหรอ โอเค อันนี้เราส่องได้ปะดูได้ มัน <laughs> คืออะไรเนี่ย มันอุ้ยอ๋อภาพเหรอ อ๋อมี save <laughs> ภาพเฉยนะ ส่องดูโอเคภาพที่เราเจอไปนี้ปะ Soft Dream อ๋อภาพเนี่ยเปิดเกมจะมีภาพพวกนี้ขึ้นมาผมมาสุ่มตามภาพอะไรก็ว่าไป อันนี้ไม่รู้ว่าคืออะไรนี่เปิดไง <laughs> เปิดไม่ได้ได้ประเด็น What the มีอ๋ออันนี้ก็น่าจะไว้ฮิวเลยปะ เอาเถอะไม่เป็นไร <laughs> มั่วๆตอนนี้หน่อม first play ไม่รู้เรื่องสิ้นนะโอเคไม่เคยเห็นคนอื่นดูคนอื่นเล่นมาก่อนด้วย ชุดนี้ <laughs> ชุด วาย ชุดสวยนะแกเนี่ยโอเค เลือดโดน debuff ตอนนี้น่าจะได้แต้มข้อดีคือตอนจบได้สกอร์ดีกว่าเดิมนี่หนม accurate +5เพิ่มสกอร์เลยนะ ตัวเก็บสกอร์ที่มั่นใจว่าเราไม่โดน damage แล้วนะผมโอเค แต่ถ้าเกิดเราตายง่ายกว่าเดิมด้วยนะประเด็น ใช้ไอ้นั่นด้วยไอ้ candy cane ในการเป็นตัวเล่นกีตาร์แทนแจ่มครับ ตึ๊บ ชุดแท็กซี่มากเลยครับผม โอเค อันนี้ด่านไม่รู้ว่าความยากเมื่อกี้มัน2เนาะที่เมื่อกี้เราเล่นด่าน ไอ้ผีเมื่อกี้ไปอ่ะมันเป็นแผนที่ไปนะผมอันนี้เป็น1มันเลยกลับแผนที่เดิมปะ แผนที่นี้เริ่มเบื่อเนี่ย หลังได้แผนที่อื่นตัวบอสอื่นก็ว่าไปนะผม ฮ่อ โอเค ชุดเน้นฮาผมว่าหนม มันสวิตแค่ในภาพเมื่อกี้เนาะ <laughs> แต่ตรงเนี้ยเน้นฮาเฉยๆนะผม ดูแปลกๆเลยนะผมดูเหมือนคนแบบ ติดกล่องอะ <laughs> โอเค ตายแล้วลูกโอเคไป ปึ๊บโอเคปึ๊บปึ๊บมา ไอตอนตรงนี้ก็ปวดตากว่าเดิมผมว่า <laughs> background ก็ดีแล้ว background เมื่อกี้ไอตรงแบบ สีดำมันแบบดูยากกว่าเดิมเยอะเลยอะ ไม่โอเค ฮึบอึบอึบอึบ อึบอึบมาฮึบฮึบฮึบ เอาว่ะคุณฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ฮึบไม่พลาดไม่พลาดครับผมปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บมา ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโดดหลบสิครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บลอยเข้ามาเป็นผีเมื่อกี้ ผีไม่โดนเฉยแต่ไม่เป็นไรโชคดีผีไม่ได้เก็บแต้มเมื่อกี้นม combo ไม่หลุดนะโอเค full combo ครับผมแต่พลาดผีโอ้โหตอนท้ายโอ้ เนี่ย combo ได้แล้วก็โอ้ได้ achievement พวกไอ S แรง full combo 100 combo นะผม ว้าวรู้สึกเซ็กซี่ไปแก แจมครับแจมครับผมโอเคใช้ได้ใช้ได้เกมใช้ได้ โอเค reward up ได้มาริจะไดอารี่เหรอ ถ้าของเมื่อกี้ได้ drop คงปลดล็อกเพิ่มของสุ่มมาใช่ไหม <laughs> คิดว่านะโอเคมีเพลงใหม่ Heart Pounding Fly นะโอเค โอเคเนี่ยอ๋อถ้าเกิดได้แต้มดีก็จะได้นั่นด้วยปะเวลขึ้นเร็วด้วยนะเองโอ้โหต่อไปด่าน2ดาวด้วยวะ โอ้ my god โอเคอ๋อแต่อ๋อมี achievement โอเคไม่เหมือนกันนะหน่อมถ้าเกิดความยากต่างกันด้วยโอเค เล่นสัก2ด่านแล้วกันนะผม ชุดนี้กันต่อไป เดี๋ยวใครดูว่าจะมีโอกาสที่จะเล่นต่อไหมนะผม แต่ก็น่าจะ แบบถ้าเกิดเน้นก็คือเน้นเล่น stream อาจจะดีกว่าใช่ไหม เพราะว่าถ้า คลิปน่าจะยาวอะ แต่มันจะหาโอกาสเล่นได้หรือเปล่านะผมนั่นคือประเด็น โอเคใจเย็น ฮึบโดดมา เอาว่าก็เอาคลิปนี้เป็นตัวเริ่มก่อนนะผมดูกระแสทั้ง คนดูแล้วก็กดไลค์คลิปและกันนะครับผม ค่อยตัดสินใจและกันนะครับผมโอเค นั่นแหละ แล้วก็ตอนนี้เพลงยังแบบมีแต่แรกๆแล้วด้วยมันเลยยังไม่ค่อยมีอะไรนะผมแต่เล่นๆไปจะมี หนักๆกว่านี้ก็ได้แบบโหดๆกว่านี้ก็ได้ใช่ไหม รวมถึงแบบหัวร้อนกว่านี้ไม่ก็ รูปเล่นดีกว่านี้นะผมช่วย buff อะไรก็ว่าไปผมไม่รู้เมื่อกี้ที่ได้ชุดนี้มา buff ตรงไหนเพราะผมแม่นหมดเลยอาจจะไม่ได้มีปัญหาปะผีโอเคโดน อย่าหลบสิผีผีหลบเก่งนะครับเนี่ยผีมาบ่อยนะครับเนี่ย ต้องกัดจังหวะในผีได้เห็นก่อนแล้วโน่ กะถูกอ่ะมันไม่ง่ายนะครับผม สำหรับมือใหม่เนี่ยไม่ง่ายเลยโอ้เดี๋ยว ปล่อยรู้ โอ้ปล่อยนี่ด้วยจะบ้าตายจะบ้าตายโอ้โหเร็วเร็วอ่ะเร็ว เร็วจังเร็วเร็วเหลือเกินเร็วเร็วเหลือเกิน เร็วจังวะ นี่คือ2นะโอเคมันเลยยากกว่าก้อนหนึ่งโอเค เอ้ย เกมนี้ผมไม่เคยสมบูรณ์แบบเลย โอเค ให้ตายเลย <laughs> เพราะพลาดนิดเดียวแล้วก็มาเสียดายทีหลังนะโอเค
プレゼント。
โอเค achievement เพิ่มรัวๆมีไอ้ตรงนี้มันไม่รู้ได้มัน <laughs> เห็นมันมีสีสันนะโอเคในส่วนของไอ้ถ้วยรางวัลด้วย เลวาดเปเปอร์เพนเลยเหรอ ต่อไป Pancake is Love โอเค เพลงน่าจะน่าสนใจนะผม <laughs> แต่ภาพแล้ว เช็คดูทีนะตรงขวาล่างอาจจะมีอะไรเทียบขึ้นมาเป็นนี่อ๋อนี่ไงเจอละ อ๋อตัวนี้คือ Paper Plane โอเคตัว pilot นี่ไง โอเค อย่างอื่นที่เราได้มามีอะไรปะมีหนังสือนี่ไงอันนี้ด้วยอ๋อมาริจาโอเคง่ายๆก็คือเนี่ยปลดไอของพวกนั้นปลดล็อกตามที่อัพด่านนะโอเค มาผมส่งท้ายด้วยความยากระดับ4กัน <laughs> ตายก็ตายดูสิตายแน่ๆเลยวะ อันนี้คือข้ามขั้นเพลง2ไม่รู้ด้วยซ้ำนะผมเป็นไงแน่นะผมเอา4เลย <laughs> อยากลองดู ฮึบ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 โห โอ้โหเร็วจริงโอ้โห โอ้ my god เชียร์ละเชียร์ละเชียร์ละเร็วเร็วเร็วโคตรเร็ว โอ้ รัวได้นะโอเครัวได้รัวได้ถ้าไม่ชนรัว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  รัวได้ว่ะโอเค โกงไม่รู้โกงไม่โกงแต่รัวรัวรัวกันนะ กลัวโกงไม่โดนนะโอเค รัวโอเค ตีเกินโอเคไปหน่อยนะโอเคให้มันแบบโอ้ my god ให้ชัวร์ว่าโดนนะโอเคปลอดภัยไว้ก่อนนะโอเคเอาได้หัวใจแล้วโอเคเอาว่ะ เต็ปใหม่กดรัวไว้ก่อนนะผมพ่อสอนไว้เพื่อผียา โอเค ตาลาย ตั้งแต่เริ่มนี่เขา combo เกือบ100ได้แต่นะ แต่ว่าอันนั้นน่ะ เพลงไม่ถึงครึ่งเลยแท็กบนไอ้บน combo มีแท็บอยู่นะเห็นอยู่ ตายแล้ว โอเคถ้ารู้ล่วงหน้ามาลงมาขึ้นกดรัวได้ไม่ได้แย่เท่าไอ้ไปได้ฟันกินนะผม โอ้ shit combo ผม ไหลวัว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดโอเค แค่รัวได้ง่ายกว่าที่คิดนะโอเคแต่นึกว่ารัวไม่ได้จะ combo เสียเนี่ย รัวได้อยู่ โอเคแต่มันแค่ไม่ได้ถึงขั้นแบบ perfect ไงถ้ารัว เกตก็พอใจแล้วผมเอาโดนไม่ตายก่อนแล้วกันนะตอนนี้ <laughs> เอาไม่ตายก่อนเลยนะเอาให้ผ่านเพลงได้แต้มพื้นฐานก่อนนะผม น่าจะดีกว่าโอเค ตายโอเคกระเด็นไปซะ ฮึบยังมี boss fight มีเลือดด้วยบอกนะเห็นมีแต่ boss fight แบบเน้นตืบเรื่อยๆเดี๋ยวท่านก็ปล่อยให้หัวร้อนเล่นนะผมตอนนี้100 combo แล้วครับผมกดรัวๆตอนนี้ อีกแล้วเหรอเนี่ยนายอีกแล้วเหรอ เรียบร้อยโอเค ก็หนุกดีหนุกดี แต่ปวดตาจังเลยโอเค ได้บีโอเคเคลียร์เวล4บวกครั้งแรกนะผมด้วย โอเคได้เวลเยอะกว่าเดิมปะถ้าเกิดเล่นความยากกับสูงกว่าเดิม ไม่ชัวร์นะโอเค โอเคเพลงก็ไปเรื่อยๆด้วย ดูนะมีนะคนมีกี่เพลงเนี่ย <laughs> เยอะเลยนะโอเค สีก็ดูข้างหลัง background ก็น่ากลัวน่ากลัวนะโอเคด้วย ฮ่อฮะ โอเค อุ้ย
ラッピングってこんなに大変だったんだな。クリスマスプレゼント
ฉันอายุมากเกินกว่าที่จะรัดตัวเองเข้าไปใส่ของขวัญแล้วรู้ไหมเนี่ย
大事にしろよな。ラッピングってこんなに大変だったんだな。
โอเคมีบทพูดตอนที่ชุดเปลี่ยนไปด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคแหละก็นี่ก็เป็นเกม Muse Dash นะครับผมก็หนุกดี ใครอยากให้เล่นต่อก็กดไลค์คลิป แล้วก็คอมเมนต์กันไว้ รวมถึงดูกันไว้เยอะๆนะผมบ่อยๆ <laughs> อาจจะกลับมาไลฟ์หรือมาเล่นต่อในหนมวันนี้แค่นี้แหละไปก่อนนะครับบ๊ายบาย